สตาร์ทเครื่องนอน1ชั่วโมง ใช้น้ำมันเท่าไหร่ คิดเป็นเงินเท่าไหร่ ในคลิปมีคำตอบครับ อันนี้นะครับ
เนี่ยไปแล้วไปแล้ว
นิสสันนาวาร่านะครับ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบ น้ำมันมี 155 กิโลเมตรนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนบ่าย 2:20 1 ชั่วโมงผ่านไป รถคันนี้จะใช้น้ำมันในการสตาร์ทนอนเท่าไหร่ 1 ชั่วโมง จะคิดเป็นเงินกี่บาทนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ 1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ นี่เป็นเวลาบ่าย 2:20 นะครับ น้ำมันที่หน้าปัดมีอยู่ 151 นะครับ จากเดิมที่ 155 นะครับ ก็สรุปว่าหมดน้ำมันไปประมาณ 4 กิโลนะครับ ผมเปิดแอร์เบอร์ 2 นะครับ ความเย็นประมาณนี้นะครับ สรุปว่าสตาร์ทเครื่องนอน 1 ชั่วโมง หมดน้ำมันไปประมาณ 4 กิโลนะครับ 1 กิโลคิดเป็นเงินประมาณ 2 บาทนะ เพราะฉะนั้นนะครับ 4 กิโลคูณกิโลละ 2 บาท ก็ตกเป็นเงินประมาณ 8 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าน้ำมันช่วงนี้แพงหรือว่าถูกนะครับ แต่วันที่ผมทำนี่คือราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมหน่อยนะครับ มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ